ไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรให้คุณฟังคะ เรื่องของคุณไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะคะ คลิปนี้ไพ่อยากเล่าอยากบอกอยากสื่อสารถึงคุณ คือเรื่องอะไร โห พลังเต็มเปี่ยมค่ะ ขอให้คุณบุก ขอให้คุณลุยนะคะ สิ่งที่คุณจะทำขอให้คุณโฟกัส ขอให้คุณลงมือทำทันที อย่าคิดเยอะคิดมากนะคะ แต่ศึกษาให้ดี แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จค่ะ เนี่ยความสุขความสำเร็จจะมาแบบทันทีอ่ะ มาแบบฉับพลันทันใด มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ สิ่งที่คุณทำขอให้คุณทุ่มเท ในเรื่องการงานค่ะ บางคนได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง บางคนได้โยกย้ายนะคะ แบบกระทันหัน มาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณจะต้องกลับมาดูแลจิตใจตัวเอง ดูแลร่างกายด้วยนะคะ เพราะว่าสี่ดาบอะคือการเยียวยา คือการอยู่นิ่งๆ คือการใช้เวลากับตัวเอง เพราะว่าเนี่ยค่ะ ไพ่ดาบอัศวินถือดาบอะ บางคนใจร้อน บางคนคิดเยอะคิดมาก บางคนวู่วามนะคะ อาจจะทำให้เกิดเหตุอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจได้นะคะ ฉะนั้นการที่คุณจะมีความสำเร็จ การที่คุณจะได้รับอะไรดีๆนะคะ คุณจะต้องมีสติในปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วปัญญามันเกิด เมื่อปัญญาเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณหุนหันพลันแล่นหรือจะตัดสินใจเร็ว มันจะชะลอแล้วมันจะมีความคิดดีๆเข้ามานะคะ เห็นไหม เป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ เมื่อคุณทำอย่างที่ออมบอกนะคะ กลับมาอยู่ในพลังงานตัวเอง เยียวยาตัวเอง คิดและอยู่กับปัจจุบัน คุณจะได้รับปัญญา คุณจะได้รับสิ่งดีๆ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรดีๆ โดยเฉพาะเรื่องการงาน เรื่องการมีชื่อเสียง เรื่องความสำเร็จนะคะ โอ้โห หนึ่งไม้ เดอะสตาร์ และหนึ่งดาบ เนี่ยค่ะ ความสุข ความสมหวัง ความสมปรารถนา ความสำเร็จ การมีชื่อเสียงในด้านการงาน การมีชื่อเสียงใน ในสิ่งที่คุณทำ มันจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วมากนะคะ อันนี้นะ ดูแล้วไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ สามสิบวันจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าคุณทำตามที่บอกนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาเยียวยา กลับมาสงบ กลับมามีสติในปัจจุบันนะคะ แล้วคุณจะได้พบได้เจอเรื่องดีๆ ข่าวดีๆ ในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องการเงิน การงานของคุณจะโดดเด่น จะมีชื่อเสียงในสิ่งที่คุณทำนะคะ ในสังคมที่คุณอยู่ คือมีความโดดเด่นน่ะ งานเป็นที่ประจักษ์นะคะ แก่สายตา แล้วก็เป็นที่เล่าขาน เป็นที่กล่าวขาน แล้วคุณจะยิ่งมีความสุข มีความสำเร็จ งานมาจาก เงินมาจากงาน ชื่อเสียงมาจากงาน ความสำเร็จมาจากงานค่ะ ฉะนั้นตอนนี้คุณทำอะไร ทำงานอะไร ให้คุณทำให้ดีที่สุด ถ้าคุณเป็นอะไรก็เป็นสิ่งนั้นให้ดีที่สุดค่ะ แล้วทั้งเงินทั้งงาน และความสำเร็จชื่อเสียงจะมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ Tower ขอให้คุณมีความสุขสมหวังนะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีชื่อเสียงโด่งดัง ให้คุณสมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ สวัสดีค่ะ